Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำปักหลังเมษายน 16-30 เมษายน ชาวราศีพฤษภ คนโสด คนมีคู่ คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ เป็นการทำนายโดยรวม ไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัว อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะ มาดูสถานการณ์แรกเลยดีกว่าค่ะ สถานการณ์แรกเป็นสถานการณ์ของคนโสด คนโสดชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้าง ราชินีถือไม้เท้า The Magician 8ถ้วย 3ถ้วยค่ะ คนโสดช่วงนี้ไฮมองดูว่า คุณเนี่ยมุ่งเน้นไปในเรื่องของการงานนะคะ มีความสุขกับยังความเป็นโสดอยู่ ยังไม่พร้อมที่จะจริงจัง ยังไม่พร้อมที่จะมั่นคงอะไรกับใครอะเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีเสน่ห์เนาะ มีเสน่ห์ friendly เพื่อนฝูงเข้าหาค่อนข้างเยอะ การพูดการคุยเนี่ยมีเสน่ห์ คนที่เข้ามาก็อาจจะเป็นการมาปรึกษาเรื่องหัวใจ มาปรึกษาว่า เลิกกับแฟนมา หรือว่ามีปัญหากับแฟน อารมณ์ประมาณว่าช่วงนี้คุณจะเป็นช่วงที่ปลอบค่อนข้างเยอะ ปลอบหลายคน จนทำให้คุณเองรู้สึกเบื่อหน่ายกับความรักนะคะ ก็เลยยังไม่พร้อมที่อยากจะมีแฟน ยังไม่อยากจะมีใครเนาะ รู้สึกว่าเจอคนที่เข้ามาก็เจอแต่คนเจ้าชู้นะคะ ช่วงนี้ก็เลยเน้นไปในเรื่องของการงานมากกว่า แล้วก็เพื่อนฝูงเข้ามาปรับทุกข์เรื่องของมีแฟน เรื่องของปัญหาครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เริ่มที่จะเป็นผู้แนะนำในเรื่องด้านนี้ซะมากกว่า พอมันได้ฟังทุกวันทุกวัน พอได้ปรับทุกทุกวัน เวลาฟังเรื่องราวของคนอื่นมากๆอ่ะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับความรัก รู้สึกไม่อยากจะมีความรักในช่วงนี้ รู้สึกเบื่อทำไมหลายๆคนมีปัญหาเรื่องราวของความรักแล้วมันก็รู้สึกเหนื่อยนะคะ ช่วงนี้เลยไปโฟกัสในเรื่องของเรื่องเพื่อน เรื่องครอบครัว เรื่องพี่น้องซะมากกว่านะคะ ไม่ค่อยได้หนักแน่นในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่เนาะ มันก็เป็นอารมณ์แบบโสด ไม่คิดจะลงเอยกับใคร สามารถแบบอยู่คนเดียวได้ ไม่อยากจะมีปัญหาในเรื่องของความรัก เจอคนก็เจอแต่คนเจ้าชู้ จนรู้สึกว่าเบื่อ รู้สึกว่าท้อ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลยมาให้ความสำคัญกับความเป็นครอบครัว กับความเป็นเพื่อนซะมากกว่า นะ ชาวราศีพฤษภช่วงนี้จะเป็นคนที่ให้คำแนะนำกับคนนู้นคนนี้จนทำให้ตัวคุณเองเนี่ย เวลาเจอกับความรักคุณเลยรู้สึกว่าเบื่อไม่พร้อมที่จะมีความรักในช่วงนี้นะ ถามว่ามีเสน่ห์ไหมช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยที่มีเสน่ห์มากมายนัก แต่เป็นช่วงที่มีเป็น friendly คุยกับคนได้ง่าย ดึงดูดคนเข้ามาคุยกับเรา เหมือนเวลาใครที่มีปัญหาใครที่เจอปัญหาเรื่องของความรักอะไรมาอย่างเงี้ยเขาก็มาปรึกษาเรานะ อารมณ์มันประมาณว่าช่วงนี้เป็นการพูดคุยที่มีเสน่ห์ friendly นิดนึง ดึงดูดคนเข้ามา แต่คุณเองเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีใคร ขอเป็นคนแนะนำดีกว่า ขอเรียนรู้ถึงคนเข้ามาก็เรียนรู้ คอยให้กำลังใจกันไป แต่ยังไม่พร้อมที่จะจริงใจกับใคร แล้วก็รู้สึกว่าโอเค ความโสดในช่วงนี้มันลงเอยทุกอย่างและรู้สึกว่าความโสดเนี่ยมันเป็นช่วงที่มีคุณค่ามากนะคะ ไม่ต้องไปคอยเอาใจใส่ใคร ไม่ต้องไปคิดมากเรื่องราวของใคร ช่วงนี้ก็ยุ่งกับเรื่องของงานซะมากกว่านะคะ เรื่องงานแล้วก็เรื่องเพื่อนฝูงแล้วก็เรื่องให้กำลังใจคนอื่นอะไรประมาณนี้เนาะมาดูคนมีคู่กันบ้างดีกว่าค่ะ คนมีคู่ชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้าง The Devil เด็กถือไม้เท้า 8 ไม้เท้า Death คนมีคู่ช่วงนี้นะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นที่เป็นระยะเวลาค่อนข้างนานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของครอบครัว ปัญหาเรื่องของหนี้สินที่เคยทะเลาะกันมาเมื่อก่อนนะ มีปากเสียงกันมาไม่เข้าใจกันความคิดเห็นไม่ตรงกัน คอยกัดกัน คอยขัดแย้งกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ตลอดเวลาไฮมองว่าช่วงนี้ทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายลงเนาะ คู่รักของคุณหรือตัวคุณเองเนี่ยก็จะเริ่มมีพลังที่ชัดเจนในเรื่องของการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปให้มันดีกว่านี้ มองไปถึงมุมในอนาคตให้มากกว่านี้นะคะ ไม่อยากจะคิดในเรื่องราวที่มันเป็นแบบเด็กๆ ไม่อยากจะเอาความรู้สึกเดิมๆนะคะ กลับมาตอกย้ำความรู้สึกกันและกันอยู่เรื่อยๆ อะไรประมาณนี้ คุณเองก็อยากจะหลุดพ้นออกจากจุดที่เรามีปัญหากัน เพราะคุณเองรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงความคิดตัวเองนะคะ ก็มองดูว่าช่วงนี้นะคะ คุณเริ่มค่อยๆที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดตัวเอง ให้มันมีการพัฒนามากกว่านี้นะ คุณไม่อยากจะไปหมกมุ่นอยู่กับความรู้สึกเดิมๆ หลายๆคนในที่นี้ชาวราศีพฤษภอาจจะเจอกับปัญหาที่มันค่อนข้างที่จะ หลุดออกมาจากวงจรนั้นค่อนข้างยาก แต่ตอนนี้นะ ชาวราศีพฤษภทั้งหลายก็เริ่มคิดใหม่และเริ่มมองมุมใหม่ๆ เริ่มมีพลังที่ชัดเจนมากขึ้นที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เริ่มที่อยากจะหลุดออกพ้นจากปัญหาที่มันค่อนข้างที่จะคาราคาซังมานานน่ะ คุณเริ่มรู้สึกว่าเหนื่อย ช่วงนี้จะมีพลังเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ ที่อยากจะหลุดพ้นนะ ในมุมของคนรักคุณก็เหมือนกัน ไฮมองว่าช่วงนี้เขาจะไม่ทำให้คุณเนี่ยวิตกกังวลในตัวเขามาก เขามีอะไรเขาก็จะคอยบอกคอยรายงานคุณตลอดเวลา มองดูว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วพยายามใส่ใจเราพยายามทำให้เรามองเห็นมุมของเขาในมุมดีๆที่คุณเองอาจจะไม่เคยรู้สึกมาก่อนคุณเองอาจจะมองในมุมลบๆของเขามาตลอดแต่จริงๆเนี่ยจริงๆเขาก็มีหลายๆมุมที่ดีเขาก็จะพยายามขุดมุมนั้นเนี่ยให้มันชัดเจนมากขึ้นทำให้คุณเห็นในความพยายามของเขามากขึ้นนะคะแล้วไฮคิดว่าในช่วงนี้คนที่มีคู่เนี่ย หลายๆอย่างที่มัน ติดค้างคาใจกันเนี่ยคุณอาจจะมีโอกาสได้พูดได้คุยได้เคลียร์กันได้ชัดเจนในเร็วๆนี้นะคะแล้วก็หลายๆเรื่องเนี่ยมันจะมาพร้อมกันเลยทีเดียวนะมันจะทำให้คุณรู้สึกว่า ถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะยังไม่โอเคแต่คุณมีพลังที่จะไปต่อนะคะในมุมมองของความรักคุณเองก็จะคิดถึงตัวเองมากขึ้นและคิดถึงในเรื่องของครอบครัวมากขึ้นและอยากจะเป็นผู้นำในเรื่องของการนำและอาจจะเอาคู่ของคุณเนี่ยให้เขามาเป็นผู้ตามคือปลดล็อกเขาให้เขาไปเป็นผู้ตามคุณและแต่ก่อนเขาเองอาจจะนำคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกเครียดนะคะช่วงนี้คุณเองก็จะมีพลังชัดเจนในการที่จะนำความรู้สึกมากขึ้นก็คือ คุณจะไม่ง้อเขาและอารมณ์ประมาณนั้นนะเนาะในคนมีคู่นะคะมาดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีพฤษภปักหลัง เมษายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง8ดาบ The Lover 2ไม้เท้าอ่ะ9ไม้เท้านะคะใครหลายๆคนในความสัมพันธ์นี้เนาะอาจจะคุยกับคนที่อยู่ในระยะทางไกลต่างชาตินะคะต่างจังหวัดก็คือคนที่อยู่ไกลๆกันนะคะกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคุณเองก็เริ่มงงๆอยู่เหมือนกันว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณไปเป็นตัวเลือกของใครหรือเปล่าหรือว่าคนคนนี้มีอะไรที่ปิดบังกับคุณอยู่หรือเปล่าคุณเริ่มไม่ค่อยจะมั่นใจแล้วช่วงนี้ทำไมคุณรู้สึกว่าเจ็บซ้ำๆรู้สึกว่าอยู่ๆเดี๋ยวหายไปไม่ติดต่อมานานกว่าจะติดต่อมาอะไรเงี้ยพอติดต่อมาแล้วก็เดี๋ยวเว้นระยะห่างไปอะไรเงี้ยก็เริ่มมีความกังวลใจและอาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางระยะเวลาหรือต่างๆนะคะยิ่งถ้าใครคุยกับคนที่อยู่ในระยะทางไกลอะไรเงี้ยคุณก็เริ่มมีการคิดแล้วว่า วิตกกังวลใจนะว่าจริงๆแล้วฉันเป็นตัวสำรองหรือเปล่าเขามีใครหรือเปล่าทำไมเดี๋ยวติดต่อมาเดี๋ยวขาดหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลายๆอย่างมันก็ทำให้คุณเริ่มรู้สึกอึดอัดใจนะชาวราศีพฤษภอึดอัดใจสับสนใจตอนนี้คุณอยู่ในสถานะไหนเมื่อไหร่มันจะเจอเมื่อไหร่เขาจะชัดเจนนะคะเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันเมื่อไหร่เราจะได้คุยกันแล้วเราจะได้เคลียร์กันนะตอนนี้กำลังงงๆอยู่มากกว่านะคะมันสับสนใจมันอึดอัดใจถามว่า หลายๆคนในที่นี้ก็อาจจะมีแบบได้ยินมาบ้างนะอาจจะคู่รักของคุณคนที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ยไปพัวพันกับคนเก่าหรือเปล่าคุณเองอาจจะคิดว่าเอ้ยหรือว่าอยู่กับครอบครัวเก่าหรือเปล่าทำไมมันดูเหมือนมีอะไรมาขัดหรือว่าเขาไปมุ่งเน้นในเรื่องของการงานมากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างวิตกกังวลมากนะเนื่องจากคู่ที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาไม่ค่อยที่จะสม่ำเสมอมาขาดขาดหายหายอะไรประมาณนี้นะคะเวลาหายก็หายไปนานและยิ่งอยู่ทางไกลใครยิ่งไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยยิ่งมีความแบบรอว่าเมื่อไหร่เขาจะตอบกลับว่าเขาเกิดอะไรขึ้นว่าเขาเป็นอะไรอะไรประมาณนี้เนาะชาวราศีพฤษภ อดทนกันหน่อยละกันนะคะช่วงนี้หลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงไป ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวไฮก็จะแปะลิงก์ LINE Facebook Instagram เอาไว้ด้านล่างนะคะหรือถ้าชอบในการทำนายกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณ